สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยพรนามมงคุณ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนมะนาวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกันทิยาเชโมง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เรียนที่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเมธาวีชาติชำนิ เรียนชั้นประถมศึกษาปี5/2โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัชนกอุตสาคม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/1อยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสรมาชุม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/3นักเรียนโรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิการดารัชยวัฒน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/3เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรัญญาจันแสง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/3เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกอรเหนียวเทน ป.4/1 อยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายวิศรุตอุปพรหมเป็นนักเรียนป.6/1เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจษฎาพร อินเทน เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาว่าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภธาริพา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวาสตาศรีแสง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรพรยอดสุพรรณเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวัชนาชัยมง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแพรวาวชุม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดารุณีศรีงาม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุวิชาดาแสงล่า เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิจิตราโพธิ์สว่าง เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูดวงเดือนโรจนเศรษฐกุลเป็นครูพี่เลี้ยงของมัคคุเทศก์น้อยวัดธาตุประสิทธิ์ค่ะ
ขอให้คุณครู เล่าความเป็นมาของการเป็นมัคคุเทศก์น้อยด้วยครับ
อันนี้ให้มัคคุเทศก์น้อยนำเสนอก็ได้นะคะ
ครับครับ
มนัสชนกนำเสนอเลยค่ะ
จุดประสงค์ก็เพราะว่า เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะ ค่ะ พวกหนูมัคคุเทศก์น้อยไทญ้อวัดธาตุประสิทธิ์ มาประจำทำงานในวันหยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดราชการค่ะ จากนี้จะแนะนำเสนอประวัติองค์พระธาตุประสิทธิ์ค่ะ ค่ะ องค์พระธาตุประสิทธิ์ เป็นพระธาตุค่ะ องค์พระธาตุประสิทธิ์เดิมเป็นเจดีย์เก่าแก่ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยใด แต่ด้วยองค์พระเจดีย์ชำรุดทรุดโทรมมาก ในปีพุทธศักราช 2436 ยอดพระเจดีย์ได้หักพังลงมา โดยหักลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ที่ฐานภายในพบบาตรโบราณขนาดใหญ่หลายใบ แต่ละใบมีพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมาก ทั้งที่หล่อด้วยทองคำ แผ่นเงิน และเงินโบราณ พระครูประสิทธิ์ศึกษากร เจ้าอาวาสลำดับที่ 9 ได้นำชาวบ้านมาบูรณะขึ้นใหม่ โดยตั้งฐานอยู่ที่เดิม มีลักษณะคล้ายกับองค์พระธาตุพนม เสร็จแล้วได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมดินจากสังเวชนียสถาน 4 แห่ง อีกทั้งพระพุทธรูปโบราณทั้งหมดนำมาบรรจุไว้ภายในองค์พระธาตุแล้ว เสร็จแล้วชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งชื่อองค์พระธาตุใหม่ว่า องค์พระธาตุประสิทธิ์ ตามชื่อของพระครูประสิทธิ์ศึกษากร ผู้ที่ได้นำการบูรณะค่ะ เดิมมีชื่อว่าพระธาตุนาว่าค่ะ
งานนมัสการองค์พระธาตุประสิทธิ์มีชื่อว่าบุญเดือนสี่ของดีนาว่า จะอยู่ในช่วงขึ้น 12 ค่ำถึง 15 ค่ำของเดือน 4 ทุกๆ ปีค่ะ